โอ้ย เป็นจังไดพานเสกตื่นสวยเลยเฮามื้อนี้ ฮะ
ไปไปดองเมื่อคืนนี่บอก
ไปดองเมื่อคืนนี้ดึกได้
เออดังพุดดังก็ตกนี้
เมา ก็เลยตื่นสวยมายามกลับ ยามบ่วง จะว่าแปดโมงเลยบ่เนี่ยสิฮอดแปดโมงละ
ที่กันเหรอวะ
เอออยู่นี่สองหลัง ไปเบิ่งดูมันสิหมานวะ คนขี้เหล้ามายามกลับ
ดีนะเมื่อคืนนี้บ่ได้มายาม
ถ้าบ่ได้หมายนั่นก็แสดงว่า
ว้ามั่นใจมันอยู่ละ
นั่นล่ะ ถ้าบ่ได้ทางหน้าแล้วแม่นแล้ว
หลาย
บ่มีอันนี้
เชื่อ
แต่ว่าหนูกินข้าวอยู่อันนี้ คันเกล็ดห่างเลยคนว่า
โอ้นะมันอยู่
เบิ่งบ่วงซิ่งก่อน แสดงว่ามันเบิดแท้ว่าหนูเขาเอาไปกินหมดแล้ววะ หนูมันอึดข้าวกินปะเนี่ย น้ำก็บ่มีข้าวก็บ่มี เชื่อมันคือบ่ถือ อุ้ยกลับลั่นเทกกลับลั่นอุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย บ่ หนูพุกนั่นแหละแต่บ่ใหญ่ เด้
เดี๋ยวคุณเส้นชิวเรียบร้อยแล้ว
น่าจะไปอยู่เป็นครัววะเดี๋ยว มึงบ่วงก่อน บ่วงนี่ต่ำบ่ อู้หูดว่ะ อู้บ่อยู่
ดูตรงเล่นไปทีแล้วเนาะมันที่กลับหนึ่งเนาะ
เออ หน้าหู
ว้าว
บ่ออก โอ้
จากหรอว่ามันมันหมดช่วงถึงเลยอะ
ไปไหม
ที่ใส่
นี่
เอ๋เนาะลืมเลยทั้งหมดคิดไป
แต้มแรกน่าจะเป็นหนูครัวหนูน้อยเดี๋ยวเปิด
ทำไม
กระหายวะ เอ้าเอ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยกองจุดฟูดปื้ยเห็ดแล้วเสกเห็ดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเออเป็นหนูครัว
อุ้ยตกใจ
รุ่นเดียวกันไปเลย
โอ้ พอ
แต้มที่สอง
พอเอาพอเอาไปฟังตัวเนี่ย
สองอยู่
มันนี่ว่าจะไปฟังตัวเนี่ยซะ ไปตังว่า
มาเบิ่งมาเบิ่งบ่วงมาเบิ่งบ่วง บ่วงนี่ใส่อยู่หน้าหูลงไปนี่เลย บ่ต่ำบ่วงนะ บ่ต่ำ
ใส่มีตัวหนทางนี่เนาะ
เออ
เดี๋ยวจะบอกเขาใส่เนี่ย
ใส่หนทางมันเลย
ไม่ใช่ยึดทางมา
บ่วงต่ำบ่
ตาม
โอ้ เพชรบ่วงใหญ่โพดว่ะ เอ้าคือเป็นแนวนี้
โอ้ยคนคนนู้นคนนู้น
ฮะ บ่วงเฮ็ดบ่กี่ดีเฮ็ดแบบนี้ บ่ยุ่งบ่พันบ่
อือ
โอ้มันกัดเด้เนี่ยซั่นน่ะ มันกลับเนาะ
ลืม
เรียบร้อย
แนวหู
<laughs> เออ หลักวะมันอยู่เป็นครัวนี่นะ
แนวมา แนวมาแล้วหน่อยจุดเลย
แต้มที่สามมาแล้ว
เอาไปมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยถึกว่วงถึกว่วงถึกว่วง
ลูกวงลูกวง
อุ้ยอุ้ยถึกกลับกระถึกเสก พูดนะ กลับกระถึก
โอ้ยจุดปูดกลับกับผู้ตาย
อยู่กลับก็บ่ตายถึกเอว
กลับหลังนั้นบ่ได้ขึ้นหลังนี้ เอาหลังนี้ขึ้นเอาหลังนี้ขึ้น แล้วจะไปเอาได้หลังนี้นะ
เออ เอาจับจับจับ เออ เออกูว่าแล้วมันสิอยู่เป็นครัวอยู่นี่นะ
เพราะตัวจะบอกให้เราใส่หันหน้าวิ่งใส่ได้น่ะ
อืม
ตัวหันหน้าไปหุ่นกับผู้ทึกตัวนี้กับผู้ทึก
อืม
จะใส่ไม่ใช่บ่
ที่นี่แหละเลยนะ กัดบ่วงบ่
ตัวนั้นทึกอย่างทึกเอว
อืม เอาได้ละ
ทึกศอกหลังซ้อน ทึกบวงแล้วก็ทึกกลับทึกกลับบ่ตาย หานเซ็กไปเอาอะไรให้หลุดลาบเลยให้พ่อไปเอา
โอ้ มันนี่
นี่อย่าง
มันหนีบขา
นิ่มขา หลังนั้นกับบัวลัดวะ หลังเราใส่ศอกหลังซ้อนด้วยนะตอนเราใส่หลังแรกนะคะว่าโอ้ยเป็นแต่นิ่มตีนแน่เนาะ ยันกับนี่กลถือกระแทเลย
ยุ่มมันนี่สามหลังพุ่นเว้ย บ่วงอีกสอง มันที่ออกมานี่เลย
มันสิออกมาแล้วหายานมันนะ
เออหาแต้มละบดเดียวไผว่ามันบ่มีหนู <laughs> เอาเอ๊วะ
ตกไง
มันเป็นอาณาจักรมันเลยอยู่หั่นน่ะเอาไว้
เอาเรื่องหลัง เอาเรื่องหลังต่อไปเอาหลังนี้ชีวิตก่อน กลับให้กลับให้ อู้บักกีบมั่งกลางกลับเลย
อ้า <laughs> มีแต่รุ่นนี้เบิด เอาบ่วง อู้บ่วงกัน
เบิ่งมันนั่งกับ
<coughs> มันนั่งกลับเลย <coughs>
แล้วมันบ่ ห่วงชีวิตเลยนะมันได้นั่งกับ
แต้มหิวได้แล้วแต้มหิวแล้ว
ตั้งที่หก
ไปเออทบอดเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่นี่ ไปหากบฝรั่งครับกบฝรั่งนั่นน่ะนะ แต่นี่มานี่หกโตยกครัวเลย <laughs> บ่เหลือ ถึกบ่วงตัวเดียวแล้วถึกกลับเบิด โอ้ เฮ็ดดีโพด
โอ้กลับวันนี้ทำงานดีเลย
โว้ยหนูอึดข้าวกินเว้ย ทางอยู่ว่ามุ่นเบิดนะแถวนี้นะมีแต่ทาง โอ้ปองนี่ก็บ่ออกฮะ
ว่า ว่า
มีบ่ ลั่นบ่
เขาเบิด
บ่ลั่น หนูน้อยวะ
คือมีคนมาบุเลย
บ่ หมดหามหนีติหั่นน่ะ
เออ ว่าหามีเรื่องเลยหมด หลัง นี่ใช่ยังมันกระแตบ มันกระแตบลั่น
เอาลั่น เรียบร้อยหนูขาว
หนทาง นี่ไงมันเมืองหนู
<laughs> ไป
เออ
อยู่นี่เบิดละตินี่บัดนี้ หมายบ่เด็ด เออเออ ไปย่างไปเรื่อยๆก่อน มาครับ บ่ได้หมายบ่ ถึกบ่
โอ้
เอ้า บ่มีหนูว่ะ
ทำ
โอ้ลั่นเรียบร้อยดิ หนูขาว
มีโตเสียดอกแบบนี้เลย
โอ้หนูพุกนั่นแหละ ลูกมัน อันนี้เรียบร้อย ดิ เรียบร้อย หนูมีแต่ลูกรุ่นนี้เนาะ
หนูพุกแล้วแม่หนูพุกไปแล้ว
เฮ้อ เขาไปกินแล้วสี่หลังสองแต้มอยู่นี่ หมายที่สอง
เปิดจะซ้ำ
ข้างหน้า หลังเดียววะเขาใส่ นี่นะ เครื่องคณานี่นะ เอากลับลั่นที่ ที่
ทึกหรอวะ
ถือว่ะ
ทึกหนูขี้
โอ้ห่างไปแต่หน้าหูหูใหญ่อยู่ใน หนูขี่อีกละ
รอยใหม่ก็วิ่ง
เฮ้ยเส้นไหน ใช่หลังเดียววะ อ้าวอันละบ่ดีขึ้นจากเทื่อ
ลูกบดยา ได้จักโตโง่หนูหัวรุ่นเดียวกันเบิด
จักแต้ม บอลเดียวยกครัวเลยนะ
จักโต
หก
ตัวนี้ใหญ่สุดหนึ่ง
บอลเดียวหกโตยกครัวมาเลย
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว ตัวนี้ถือว่าหมาดอยู่
เก้า หนูขี่บ่ไล่หนูขี่ดึกทิ่มไปละ หนูขี่สองสามตัว
อันกาสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวใช่ไหมทึกสังวดับอันหนูขี้
อยู่อีกต่อไปโดนๆเราไปเบิ่งอีกหมายนั่นนะ <coughs> หมายมันถึกบอลเดียวหกตัวยกครัวเลย แม่พ่อมันเขาเอาไปกินยังเหลือแต่หนูรุ่นนี่แหละ รุ่นเดียวกันปั๊บเว้ยบอลเดียวกันอีกเรียงหลังกันเลย
โอ้ยถือว่าหมานอยู่มื้อนี้
มาสวยก็พ้องกัน
ตื่นเจ็ดโมง
เจ็ดโมงครึ่ง เอามา
เออ
จนว่าอันนี้จุดแปดโมงครึ่งละ
ยามแล้ว แปดโมงอะ ถือว่าหมานอยู่ไป
ไป
ถ้าไปเบิ่งคือนะ
สวยละ
นะสิมาใส่อีกอยู่ฮู้มือใด บ่หมานเนาะ